<laughs> โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ大家好สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาเรียนกันอีกครั้งนะครับ กับหนังสือสัมผัสภาษาจีนเล่มที่สองนะครับ บทที่สาม หัวข้อของบทนี้ก็คือ 时间 ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเวลานะครับ เกี่ยวข้องกับเวลา ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราเรียนกันไปแล้ว เป็นบทสนทนาที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องของหลักการในการอ่านนะครับ ว่าเรื่องของเวลาเนี่ยเราจะบอกเวลากันได้อย่างไรนะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนกันต่อในหนังสือเล่มเดิมก็คือสัมผัสภาษาจีน ก็ยังคงเป็นบทที่สาม เรื่องของ 时间 แต่ในวันนี้เราจะมาดูที่ขั้วจานหรือว่าแบบฝึกหัดเสริมนะครับ ว่ามีบทสนทนาอะไรที่น่าสนใจที่ให้เราได้เรียนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูที่คำศัพท์กันก่อนนะครับ ซึ่งคำศัพท์เนี่ยจะมีอยู่ หลายคำอยู่เหมือนกันนะครับ เราลองมาดูกันว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างนะครับ คำแรกเลยเดี๋ยวเราซื้อขยายหน้าจอนิดหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะขั้วจาน词汇มาดูที่คำศัพท์เพิ่มเติมกันก่อนนะครับ คำแรกเลยครับ อ่านตามเราซื้อนะครับ หลิง หลิง โอเค下一个上午上午คำต่อไปนะครับ时候时候恰恰下一个做做下一个图书馆图书馆คำต่อไปนะครับ写写ต่อไปครับ作业作业คำต่อไปนะครับหุยหุย下一个课课และคำสุดท้ายครับ饭饭โอเค好再一次读这一下词汇เดี๋ยวเรามาอ่านคำศัพท์เหล่านี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลิง上午时候恰做图书馆写作业回课饭โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำศัพท์แต่ละคำกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของบทสนทนานะครับ โอเค第一的词汇就是零零ก็มีความหมายว่าศูนย์นะครับ ก็คือเลขศูนย์เนี่ยแหละนะครับ แต่จะเห็นได้ว่าตัวเลขศูนย์เป็นไงครับ เขียนยากมากเลยนะครับ เหตุผลที่ทำไมเขาถึงเขียนตัวเลขศูนย์เนี่ยให้ยากๆเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการเติมเลขศูนย์เนี่ยถ้าแค่วงกลมอย่างเดียวเนี่ยมันจะง่ายเกินไป ในเรื่องของเวลาถ้าสมมุติว่าเราไปทำธุรกรรมทางการเงินอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ถ้าเราเขียนเลขศูนย์แบบเนี้ยเออมันก็จะยากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับโอเค下一个上午上午的意思就是ตอนเช้า หรือว่าอีกความหมายหนึ่งก็คือตอนสายก็ได้นะครับ ก็มักจะใช้ช่างอู่เนี่ยกับเวลาที่เป็นประมาณหลังเก้าโมงขึ้นไปนะครับ หลังเก้าโมงถึงประมาณสิบเอ็ดโมงอย่างเงี้ยนะครับโอเค下一个时候时候แปลว่าเวลานะครับ แปลว่าแปลว่าเวลา หรือถ้าเป็นภาษาพูดก็จะแปลว่าตอนที่อย่างนี้ก็ได้ครับโอเค吃饭的时候ตอนที่กินข้าวอย่างเงี้ย什么时候吃饭เอ่อกินข้าวตอนไหนอย่างเงี้ยนะครับโอเคคำว่าคำว่า时候ก็จะแปลว่าเวลาอย่างเงี้ยถ้าเป็นภาษาพูดนะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาพูดที่เป็นทางการหน่อยก็什么时候吃饭เอ่อรับประทานอาหารเวลานะเวลาอะไรเวลาไหนอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะไปแบบนี้ แต่ถ้าเป็นภาษาพูดแบบบ้านๆเลยเนี่ยคำว่า时候ก็จะแปลว่าตอนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตอนที่อย่างเงี้ยโอเค下一个差差ตัวนี้แปลว่าขาดอีกนะฮะขาดอีก差十分ขาดอีกอ่าสิบขาดอีกสิบนาที差十分钟ขาดอีกสิบนาที差十分อ่าขาดอีกสิบคะแนน差อ่า十泰铢ขาดอีกสิบบาทอะไรเงี้ยนะครับ差โอเค做这个做的意思就是ทำโอเค比如说做饭ทำกับข้าวอย่างเงี้ยเอ่อ做作业ทำการบ้าน做什么ทำอะไรคำว่า做นะครับ这个图书馆图书馆的意思就是ห้องสมุดคำว่าถูถูตัวนี้นะครับแปลว่าภาพอ่าคำว่าถูแปลว่าภาพคำว่าชูแปลว่าหนังสือเอ่อส่วนคำว่ากวานตัวนี้แปลว่าหอแปลว่าโรงนะครับหอหรือโรงนะครับโอเคถูชูกวานก็คือหอสมุดนะครับเอ่อหอหรือโรงที่รวบรวมหนังสือแล้วก็ภาพเนี่ยอยู่ในนั้นมากมายอย่างเงี้ยนะครับถูชูกวาน我喜欢去图书馆ฉันชอบไปห้องสมุดเอ่อ图书馆图书馆有很多书ในห้องสมุดเนี่ยมีหนังสือเยอะมากอย่างเงี้ยโอเค下一个写这个写的意思就是写ก็คือเขียนนะครับ写作业เขียนการบ้านเอ่อ写文章เขียนบทความเสียอะไรก็ว่าไปนะครับ下一个作业作业的意思就是การบ้าน การบ้านวิชาอะไรสามารถใส่ชื่อไว้ข้างหน้าได้นะครับ比如说英文作业การบ้านวิชาภาษาอังกฤษ中文作业การบ้านวิชาภาษาจีน我เอ่อ我做作业ฉันทำการบ้านอย่างเงี้ยโอเค作业回这个回的意思就是กลับ回ที่ไหนโอเคข้างหลังคำว่า回เนี่ยสามารถใส่ชื่อสถานที่ได้นะโอเค比如说回家กลับบ้าน อย่างเงี้ยนะครับเออ回来กลับมาอย่างเงี้ยนะครับใส่คำว่าไหลก็ได้เออ回来กลับมาอย่างเงี้ยโอเค刻这个刻的意思就是สิบห้านาทีโอเคสิบห้านาที比如说八点一刻如果老师说八点一刻อ่า八点一刻ก็จะมีความหมายว่าอะไรครับ八点一刻ก็คือแปดโมงสิบห้านาทีแบบนี้นะครับโอเค八点一刻这个饭饭我吃饭了ฉันกินข้าวแล้ว我不喜欢吃饭เอ่อฉันไม่ชอบกินอาหารฉันไม่ชอบกินข้าว我我会做饭ฉันทำกับข้าวเป็นโอเคคำว่า饭ตัวนี้นอกจากจะแปลว่าข้าวแปลว่าอาหารได้อีกด้วยแต่ถ้าเป็นข้าวสวยก็คือหมี่ฟ่านนะครับหมี่ฟ่านเติมคำว่าหมี่ไปข้างหน้าอีกนิดนึงถ้าหมี่ตัวเดียวจะแปลว่าข้าวสารนะอ่าหมี่ตัวเดียวจะแปลว่าข้าวสารแต่ถ้าเป็นหมี่ฟ่านเมื่อไหร่ก็คือข้าวสารที่ประกอบเป็นอาหารแล้วอย่างเงี้ยนะครับก็คือข้าวสวยแบบนี้นะครับเพราะว่าคำว่าฟ่านเนี่ยจะแปลว่าอาหารด้วยอีกอีกทางหนึ่งโอเคอันนี้คือ这一些生词就是扩展词汇อันนี้คือคำศัพท์เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านคำศัพท์เพิ่มเติมเหล่านี้กันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับหลิง上午时候恰做图书馆写作业回课饭 OK 这个呢我们来看扩展มาดูที่แบบฝึกอ่าแบบฝึกหัดเสริมนะครับมาดูกันที่แบบฝึกหัดเสริมกันว่ามีบทสนทนาอะไรมีปาชัยปาชัย跟ซุลลี่谈话โอเคปาชัยกำลังพูดคุยสนทนากับซุลลี่มาดูซิว่าเขาพูดคุยสนทนาอะไรกันเราลองมาดูนะครับว่าเขาพูดคุยสนทนาอะไรกันโอเค好ปาชัยพูดว่า现在几点现在几点โอเค现在的意思就是ตอนนี้几กี่点โมง现在几点ตอนนี้กี่โมงโอเคปาชัยถามซุลลี่นะครับว่า现在几点ตอนนี้กี่โมงซุลลี่怎么回答呢ซุลลี่ตอบมาว่าไงซุลลี่บอกว่า八点零五八แปด点โมง零ศูนย์五ห้าก็คือห้านาทีนะครับ八点零五แปดโมงห้านาทีนะครับทำไมใช้คำว่าหลิงด้วยเพราะว่าอะไรครับห้านาทีเนี่ยมันยังไม่เต็มสิบนะครับถ้าเกิดว่าเวลานาทีเนี่ยหนึ่งถึงเก้านาทีเนี่ยเราควรใส่หลิงเข้าไปด้วยนะครับก็แต่ถ้าเลยเป็นสิบแล้วก็คือใช้คำว่าฉือเลยก็ได้ไม่ต้องใส่หลิงนะครับโอเคก็เป็นแปดโมงห้านาที好ปาชัย 还是怎么说呢ปาชัยยังพูดว่าไงต่อปาชัยบอกว่า你们几点上汉语课你们几点上汉语课你们พวกคุณ พวกคุณพวกเธอ几点几กี่点โมง几点กี่โมง上แปลว่าเข้า นะครับเข้า汉语课โอเค汉语课แปลว่าวิชาภาษาจีน อ่า คำว่าช่างตัวนี้ก็เลยไม่ได้แปลว่าเข้าอย่างเดียวแล้วก็จะแปลว่าเข้าเรียนนะครับเพราะว่าเราก็ดูบริบทข้างหลังด้วยข้างหลังมันเป็นชื่อวิชาเนาะคำว่าช่างก็จะแปลว่าเข้าเรียนโอเค你们几点上汉语课พวกคุณเนี่ยเข้าเรียนวิชาภาษาจีนกี่โมงโอเคเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ไหมปรับเปลี่ยนได้นะครับเวลาเราจะถามโอเคข้างหลังคำว่าจีเตียนเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเราซื้อเอาปากกาสีน้ำเงินวงนะครับ ตรงที่เราซื้อเอาปากกาสีน้ำเงิน วงไว้ตรงนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนกริยาได้ โอเคปรับเปลี่ยนกริยาได้你们几点吃早饭พวกคุณกินข้าวเช้ากี่โมง你们几点去学校พวกคุณไปโรงเรียนกี่โมง你们几点回去พวกคุณกลับไปกี่โมงอย่างเงี้ยเราสามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ตรงนี้เขาใส่ ภาค กริยาก็คือช่าง汉语课ก็คือเข้าเรียนวิชาภาษาจีนอย่างเงี้ยนะครับปรับเปลี่ยนได้นะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนรูปประโยคของเราได้นะเพื่อเอาไปใช้ในสถานการณ์อื่นๆทีนี้ซูลี่ตอบว่ากี่โมงครับซูลี่บอกว่า上午九点上午九点上午ก็คือตอนตอนเช้าเนาะ上午แปลว่าตอนเช้านอกจากจะแปลว่าตอนเช้าแปลว่าสายก็ได้นะครับ แปลว่าตอนสายโอเค上午九九แปลว่าเก้าเตียนแปลว่าโมง上午九点ก็คือเข้าเรียนตอนเก้าโมงเช้า โอเคเก้าโมงเช้านะครับในภาษาจีนเนี่ยเราจะบอกเวลาตามเข็มนาฬิกาเข็มนาฬิกามีอยู่สิบสองใช่ไหมครับถึงแค่เลขสิบสองอย่างเงี้ยนะครับเอ่อถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยเก้าโมงก็ชี้เข็มสั้นก็จะชี้เลขเก้าเนาะเข็มยาวชี้เลขสิบสองเหมือนกันอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอ่าฮะส่วนกลางคืน กลางคืนเข็มเข็มเข็มสั้นชี้เลขเก้าอ๋อโทษทีเลขเก้าต้องอยู่ตรงนี้อ่ะเข็มสั้นชี้เลขเก้าเลขเก้าเนี่ยในตอนกลางคืนมันเป็นสามทุ่มถูกไหมครับสามทุ่มเนี่ยถ้าเป็นเวลาสากลเนี่ยเราก็จะเรียกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นเนาะยี่สิบเอ็ดนาฬิกาอย่างนี้ถูกไหมครับแต่ว่าในภาษาจีนน่ะเราไม่ได้นับไปจนถึงยี่สิบเอ็ดเรานับแค่สิบสองนะครับเรานับแค่สิบสองดังนั้นตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่าจิ๋วเตี่ยนเหมือนกัน นะครับถ้าสามทุ่มเนี่ยเขาใช้คำว่าจิ๋วเตี่ยนเหมือนกันแต่เราจะรู้ได้ไงล่ะว่าเวลาที่เขาบอกเนี่ยมันเป็นตอนเช้าตอนสายตอนบ่ายตอนเย็นดังนั้นจึงต้องมีคำบอกช่วงเวลาไว้ข้างหน้าเหมือนประโยคนี้ที่ใช้คำว่าช่างอู่จิ๋วเตี่ยนก็คือเก้าโมงเช้าแต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็คือสามทุ่มเนี่ยเราก็ใช้เป็นหวานช่าง แทนนะครับ晚上ก็จะมีความหมายว่าตอนกลางคืนนะครับตอนเย็นตอนกลางคืนอย่างเงี้ยนะครับก็เป็น晚上九点โอเค晚上九点ก็คือสามทุ่มแบบนี้นะครับโอเคในภาษาจีนก็จะเป็นแบบนี้นะครับในในเรื่องของการบอกเวลาโอเคป้าชัยตอบว่าไงต่อป้าชัยบอกว่า什么时候下课什么时候下课什么อะไรถูกไหม时候แปลว่าเวลาใช่ไหมครับที่เราเรียนเมื่อกี้นี้โอเคแต่ทีนี้什么时候什么时候จะแปลว่าตอนไหนหรือเมื่อไหร่โอเค什么时候ก็คือเวลาอะไรเนี่ยหรือว่าตอนไหนเมื่อไหร่下课เลิกเรียนก็คือประโยคนี้จะแปลว่าอะไรครับเลิกเรียนตอนไหนโอเคเลิกเรียนเวลาอะไรเลิกเรียนตอนไหนสุลี่ตอบว่าไงครับ差十分十点差อีก十分สิบนาที十点สิบโมงก็คืออีกสิบนาทีสิบโมงโอเคเขาจะเลิกเรียนตอนอีกสิบนาทีสิบโมงอย่างนี้นะครับโอเคป้าชายก็怎么说ป้าชายว่าไงต่อครับป้าชายบอกว่า下课以后你做什么下课เลิกเรียน以后หลังจากอ่าตรงนี้ต้องแปลย้อนกลับนิดนึงเป็นหลังจากเลิกเรียน你做什么คุณทำอะไรโอเค下课以后你做什么ตรงคำว่า下课ตรงนี้เราปรับเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนการกระทำได้比如说吃饭以后你做什么หลังจากกินข้าวคุณทำอะไรเอ่อ做作业以后你做什么หลังทำการบ้านคุณทำอะไร回家以后你做什么หลังจากกลับบ้านคุณทำอะไรแบบนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ这个孙丽孙丽还是怎么说孙丽ว่าไงต่อซุนลี่บอกว่า我去图书馆写作业你呢我ฉัน去ไป图书馆ห้องสมุด写作业เขียน作业การบ้าน你呢คุณล่ะโอเคฉันไปเขียนการบ้านที่ที่ไหนครับที่ห้องสมุดโอเคฉันไปห้องสมุดไปเขียนการบ้าน你呢คุณล่ะแล้วคุณล่ะไปไหนโอเคแล้วป้าชัยบอกว่าไงครับ我去体育馆打篮球我去体育馆打篮球我ฉัน去ไป体育馆โรงยิม 打篮球ไปทำอะไรครับ เล่น บาสเกตบอล อ่าเขาจะไปเล่นบาสที่ ที่โรงยิมนะครับโอเค我去体育馆打篮球สุรี่ว่าไงต่อครับ什么时候回家เห็นไหมประโยคเดียวกันเลย你什么时候回家คุณ什么时候แปลว่าตอนไหน โอเค回家回กลับ家บ้าน อ่าคุณกลับบ้านตอนไหนล่ะ โอเค คุณกลับบ้านตอนไหนป้าชัยกลับตอนไหนครับ十二点一刻十二สิบสอง点โมงก็คือตอนเที่ยงเนาะ十二点一刻สิบห้านาที โอเคเที่ยงสิบห้าเขาจะกลับบ้านตอนเที่ยงสิบห้านะ โอเคแล้วป้าชัยว่าไงต่อ อ่าแล้วซูลี่ว่าไงต่อซูลี่บอกว่า那我们一起吃饭吧那我们一起吃饭吧คำว่า那ตัวนี้นะครับมันมาจากคำว่า那么那么ตัวนี้แปลว่าถ้าอย่างนั้น โอเคถ้าอย่างนั้น我们一起吃饭吧我们พวกเรา一起ด้วยกัน คำว่า一起คำนี้นะครับมักจะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์นะโอเคประธานที่มีสองคนขึ้นไป我们ก็เป็นพวกเราเนาะโอเคแล้วข้างหลังเนี่ยมักจะเป็นคำกริยานะครับก็คือเป็นการบอกว่าเราไปทำอะไรด้วยกันโอเคชูฟันกินข้าว พวกเราไปกินข้าวถ้าอย่างนั้นพวกเราไปกินข้าวด้วยกันเถอะ โอเคปะแปลว่าเถอะ นะครับถ้างั้นพวกเราไปกินข้าวด้วยกันเถอะ那我们一起吃饭吧อันนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จบในบทในในในบทสนทนาที่สองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาอ่านกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับบทสนทนาที่สองนี้นะครับ现在几点八点零五你们几点上汉语课上午九点什么时候下课差十分十点下课以后你做什么？我去图书馆写作业，你呢？我去体育馆打篮球。你们啊，你什么时候回家？十二点一刻。那我们一起吃饭吧。โอเคครับ อันนี้ก็จบในส่วนของบทสนทนาที่สองนะครับ ในบทที่สามเรื่องของ时间เวลานะครับ เรื่องของ时间เวลา ก็เป็นบทสรุปว่า ซุลลี่กับปาชัยนะครับสองคนนี้ก็พูดคุยกันในห้องเนาะว่าเอ่อถามกันไปถามกันมาว่าเลิกเอ่อเข้าเรียนกี่โมงเลิกเรียนกี่โมงหลังจากเลิกเรียนเนี่ย下课以后แล้วจะอ่า去哪儿จะไปไหนจะทำอะไรจะ做什么อย่างเงี้ยนะครับโอเคก็ซุลลี่หลังจากเลิกเรียนก็จะไปอะไรนะ去图书馆写作业对吧ส่วนปาชัยก็จะไปเอ่อ去体育馆打篮球โอเคแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ชวนกันซุลลี่เนี่ยก็เลยสุดท้ายเนี่ยก็เลยชวนปาชัยว่า那我们一起吃饭吧ถ้างั้นพวกเราไปกินข้าวกันเถอะอย่างเงี้ยนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นบทสนทนาบทที่สองนะครับที่เราสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนปรับประยุกต์นะครับในการพูดคุยสนทนาในชีวิตจริงได้นะครับในเรื่องของการถามเวลาด้วยใช้คำว่าเซียนจ่ายจีเตียนตอนนี้กี่โมงแล้วแล้วก็การถามนะครับว่า เราจะทำอะไรทำการกระทำเหล่านั้นเนี่ยตอนกี่โมงด้วยประโยคคำถามที่ว่า你几点上汉语课คุณจะเข้าเรียนกี่โมงตรงนี้ตรงที่เราซื้อใส่กรอบสีฟ้าตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนกริยาได้เปลี่ยนกริยาได้เป็น你几点下课你几点吃饭你几点做作业อะไรพวกนี้นะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนกริยาได้หมดเลยนะครับแล้วก็วิธีการตอบการบอกเรื่องของเวลานะครับแล้วก็การนัดหมายนะครับแล้วก็การชักชวนอันนี้ก็สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนได้นะตรง吃饭ตรงเนี้ยเนี่ยนะครับ我们一起去图书馆吧อันเนี้ยก็พูดได้นะครับก็เปลี่ยนได้จาก吃饭เปลี่ยนเป็นกริยาอื่นๆตรงเนี้ยเปลี่ยนได้หมดเลยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับวิธีการเหล่านี้สำหรับบทที่สามก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับก็จะมีแบบฝึกหัดนะครับที่ให้เด็กๆได้ทำนะครับก็แบบฝึกหัดเหล่านี้เดี๋ยวเราค่อยไปทำนะครับในหนังสือเรียนของเด็กๆนะครับก็อย่าลืมทบทวนนะครับหมั่นทบทวนนะครับในบทเรียนแล้วก็ฝึกพูดฝึกฝึกสนทนานะครับฝึกพูดกับตัวเองหน้ากระจกก็ได้นะครับเอาประโยคไปพูดนะครับประโยคสองประโยคเดี๋ยวเราก็จะพูดได้เองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบทที่สามก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในหนังสือสัมผัสภาษาจีนเล่มสองในบทที่สี่บทต่อไปในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้ครับใจเจียน